เป้าหมายวาดแปลงจำนวน หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ
แปลง
โดยมีการดำเนินงานเชิงรุกมีการตรวจสอบสำรวจแปลงเพาะปลูกในพื้นที่จริงร่วมกับอาสาสมัครเกษตรและผู้นำชุมชน
กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต
การจัด
ประเมินศักยภาพสพกหลักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรตำบลนาโศก
ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
จัดเวทีการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรสมาชิกแปลงใหญ่มันสำปะหลังตำบลดงเย็น เป้าหมายเกษตรกรจำนวน
สามสิบ ราย ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
ประชุมเชื่อมโยงคณะกรรมการเครือข่ายแปลงใหญ่และสภกระดับอำเภอครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป้าหมายเกษตรกรจำนวน สิบ รายมีแผนการจัดประชุมทั้งหมด สี่
ครั้ง ดำเนินการแล้วจำนวนหนึ่งครั้ง จัดกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำ
ครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป้าหมายเกษตรกรจำนวน สิบ รายณตำบลผึ่งแดด
ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร
โครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอเมืองมุกดาหารที่มีการจัดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนทั้งหมด แปดสิบห้า
แห่ง
ดำเนินการประเมินศักยภาพแล้วจำนวน แปดสิบห้า แห่ง
คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผลการประเมินศักยภาพ
ระดับดี สิบเก้า แห่งคิดเป็นร้อยละ
ยี่สิบสองจุดสามห้า
ระดับปานกลาง สี่สิบเจ็ด แห่งคิดเป็นร้อยละ
ห้าสิบห้าจุดสองเก้า
ระดับปรับปรุง สิบเก้า แห่งคิดเป็นร้อยละ
ยี่สิบสองจุดสามห้า
การเพิกถอนทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอเมืองมุกดาหาร มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ไม่มาต่อทะเบียนวิสาหกิจชุมชนติดต่อกันจำนวน สอง ปีมีทั้งหมด สามสิบ แห่ง โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดา
ด่าน
ได้จัดทำหนังสือประชาสัมพันธ์
ประสานงานกับอาสาสมัครเกษตรและผู้นำชุมชน
โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer
ปี
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแผนจัดอบรมโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องทั้งหมดจำนวน สอง ครั้ง ได้ดำเนินการไปแล้วจำนวนหนึ่งครั้งณสภกเครือข่าย
ตำบลเย็น
เป้าหมายเกษตรกรจำนวน สิบ รายดำเนินการเสร็จสิ้น ครั้งที่สองอยู่ระหว่างการดำเนินงานรองบประมาณไตรมาสสาม กิจกรรมพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่เป็น Young Smart Farmer รับสมัครเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนสี่
ราย
กิจกรรมอบรมพัฒนาทักษะเพิ่มศักยภาพอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน
เกษตรกรเป้าหมายสิบราย ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
กิจกรรมเวทีเครือข่ายอาสาสมัครเกษตรเพื่อการเรียนรู้และบริหารจัดการความเสี่ยงภาคการเกษตรระดับอำเภอ
เกษตรกรเป้าหมายสิบหกราย ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
กิจกรรมอบรมถ่ายทอดความรู้และฝึกทักษะกระบวนการกลุ่มยุวเกษตรกร มีสมาชิกยุวเกษตรกร สิบห้า ราย
ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
กิจกรรมสนับสนุนวัสดุการเกษตร เพื่อพัฒนาทักษะด้านการเกษตรและเคหกิจเกษตร อยู่ระหว่างการดำเนินการ
กลุ่มอารักขาพืช
รณรงค์หยุดเผาในพื้นที่การเกษตรดำเนินการแล้วทั้งสิ้น สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
หมู่บ้าน
ผ่านการจัดเวทีประชาคมโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในเวทีโครงการอบรมต่างๆและติดตามเยี่ยมเยียน โครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร
ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กิจกรรมจัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ยแก่สมาชิกสดปช
หนึ่งครั้งจำนวนสิบราย
ณ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลโพนทรายหมู่ที่สองตำบลโพนทราย อำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารงบประมาณ สองพัน บาทดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว กิจกรรมสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์สำหรับขับเคลื่อนการดำเนินงานและจัดทำแปลงเรียนรู้ดินปุ๋ย ค่าจ้างเหมาเกษตรกรสมาชิกสดปชตำบลโพนทรายในการจัดทำแปลงเรียนรู้เพื่อเปรียบเทียบระหว่างการปลูกตามวิธีของเกษตรกรเป็นเงิน ห้าพัน บาทดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ส่งเสริมการผลิตและใช้ปุ๋ยอินทรีย์และวัสดุอินทรีย์
มีเป้าหมาย สามพันสองร้อย ตัน
ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วจำนวน สามพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตัน
คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบสาม แยกเป็นประเภทดังนี้
ปุ๋ยคอก สองพันหนึ่งร้อยสิบ เปตัน
ปุ๋ยหมัก สี่ร้อยยี่สิบหก ตัน ปอเทือง แปดสิบเอ็ด ตัน ถั่วลิสง สิบ ตัน
ไถกลบตอซัง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด
ตัน อ้อย ห้าสิบ ตัน น้ำหมักชีวภาพ หนึ่ง ตัน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนหรือ สจช
อำเภอเมืองมุกดาหารมีจำนวน สิบสอง ศูนย์ ระดับชั้น A จำนวน สาม
ศูนย์ ระดับชั้น B จำนวน สี่ ศูนย์ ระดับชั้น C จำนวน ห้า ศูนย์
โครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด สาม
กิจกรรม
หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อความปลอดภัยของผลผลิตเกษตรกรสจช
ดงเย็น สามสิบ ราย
สอง กิจกรรมประเมินความหนาแน่นและผลกระทบเศรษฐกิจจากศัตรูพืช สาม กิจกรรมพัฒนาเครือข่ายความรู้และบริการด้านจัดการสุขภาพพืชพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สจช เกษตรกรเป้าหมาย สิบ ราย ตำบลดงมอนดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วทั้ง สาม กิจกรรม
งานด้านฝ่ายบริหารธุรการ
ผลการเบิกจ่ายให้ได้ตามเป้าหมายและแผนงานทันตามห้วงเวลาของโครงการเบิกจ่ายร้อยละ เก้าสิบจุดสองเก้า จากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรอบที่หนึ่ง
ไตรมาสที่สอง
ทำความสะอาด ห้าสปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สำนักงานสะอาดน่าอยู่พร้อมให้บริการพี่น้องเกษตรกรและประชาชนที่เข้ามาติดต่อราชการ และสำนักงานยังได้ใช้ระบบส่งเสริมการเกษตรในการวางแผนขับเคลื่อนงานเพื่อให้การทำงานมีระบบ มีประสิทธิภาพของงานขับเคลื่อนต่อไปได้และนำมาซึ่งความสำเร็จ
ประเภทสถาบันเกษตรกร
ได้รับรางวัลชนะเลิศได้รับโล่และรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาทได้แก่กลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวบ้านเป่งเป้าอำเภอเมืองมุกดาหารหมู่สองตำบลโพนทราย และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้รับโล่และรางวัลเงินสด หกพัน บาทได้แก่กลุ่มแม่บ้านเกษตรเกษตรหมู่สามตำบลโพนทรายอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร ได้รับคัดเลือกหนึ่งในสี่กลุ่มประกวดวิสาหกิจชุมชนระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือกลุ่มรวมใจผ้าฝ้ายตะลุงตำบลนาโศกมหนึ่งตำบลนาโศกอำเภอเมืองมุกดาหาร ผลการคัดเลือกได้รับรางวัลในประเภทเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรดีเด่นประเภทบุคคลดังนี้ หนึ่ง ที่ปรึกษายุวเกษตรดีเด่นอันดับที่สองคุณครูรัตนาจันพิมายโรงเรียนบ้านกุดงงตำบลมุกดาหาร สอง เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำสวนได้รับรางวัลอันดับที่สามนายขวัญใจพรหมสุรินทร์ตำบลคำป่าหลาย สาม เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำไร่ได้รับรางวัลอันดับที่สามนางคณิษฐายืนยง ประเภทสถาบันเกษตรกรดีเด่น กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นได้รับรางวัลอันดับที่สามกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสามขาสามัคคีหมู่สองตำบลคำป่าหลาย กลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นได้รับรางวัลอันดับที่สามกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านกุดงงตำบลมุกดาหาร